เดี๋ยวคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมพามารับชมกับตัว Toyota Corolla Altis นะครับทั้ง สาม คัน สาม สีไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาวหรือว่าจะเป็นสีดำนี่ครับผมมีให้ลูกค้าเลือกนะครับมากกว่า เจ็ดสิบ คันนะครับ Altis เดี๋ยวนี้ยกตัวอย่างมาให้ดู สาม คันนะครับใครสนใจคันไหนหรือมองหาคันไหนอยู่คุณผู้ชมครับ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากช่อง Altis มือสองนะครับ ก็พามารับชมนะครับกับตัว Toyota Corolla Altis สามคัน สาม สีคันนี้ว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวที่ผมชอบสุดเลย คือจะเป็นคันสีขาว นะครับ Altis สีขาวเป็นอะไรที่หล่อมากๆคุณผู้ชมครับนะ แล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับเรทผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับเรทนี้นะสามารถยื่นเอกสารแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ Altis เนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้ นะครับ ข้อดีเลยก็คือรายได้ไม่ต้องสูงมาก นะครับ ขอประมาณสักหมื่น หมื่นสี่อ่ะหมื่นห้าหมื่นหกเนี่ยจบเลยนะครับเรทนี้เนี่ยผ่อนได้เลยยาวๆนะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดค่างวดไม่แพงนะครับ มีการรับประกันในส่วนของตัวเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีซ่อมศูนย์ ย้ำนะครับไม่ใช่ซ่อมอู่นะของผมซ่อมศูนย์เลยคุณผู้ชมนะครับหากเกิดปัญหามีปัญหาเครื่องเสียเกียร์เสียเครื่องแตก นะครับเกียร์รูดนะครับขับใช้งานไม่ได้นี่ลูกค้าครับสามารถนำรถนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับศูนย์บริการนะครับถ้าศูนย์บอกว่าเฮ้ย คันนี้คุณต้องเปลี่ยนเกียร์ใหม่นะครับเขาเปลี่ยนให้คุณเลยฟรีทันทีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าเกียร์รุ่นจะ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับไม่ต้องห่วงครับได้ ใหม่ไปเลยทันทีฟรีนะครับ นี่คืองานบริการหลังการขายของเรา ที่เรามีให้นะครับและยังมีการตรวจสอบเช็ครถนะครับอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการครบคุณผู้ชมครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยทุกคันการันตีนะครับรับประกันว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีหรือว่ากรอไมล์อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวพามาดูกันสามคันสามสไตล์ราคาเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่นะครับและจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับคันแรกครับคันนี้ครับเป็นสีบรอนซ์เงินทะเบียน สี่หนึ่ง อ่ะ สี่สี่หนึ่งห้า นะครับกรุงเทพมหานคร นะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ครบแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับคิ้วที่เป็นโครเมียมนะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับราคานี้คุณผู้ชมครับ สวยแน่นอนรับประกันนะครับใช้งานกันยาวๆนะกระจกหน้ากระจกหลังนะครับรอบข้างของเดิมแท้ โตโยต้าทั้งหมดแบบนี้เลย ชัดเจน นะครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูโครงสร้างด้านหน้ากันก่อน นะครับโครงสร้างด้านหน้าเราต้องของเดิมแน่นอนครับ หน้าหลังเรารับประกันนะโครงสร้างต้องเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามาดูกันคุณผู้ชม อ่ะโอเค ย้ำนะครับนี่นะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับมีป้ายสคบให้ลูกค้าดูนะครับชัดๆแบบนี้เลยนะน็อตนะครับไม่มีการถอดนะครับไม่มีการขยับเลย นะครับสปงสปอตด้านข้างเบสอาร์คซ้ายขวา เดิมสมบูรณ์ครับหัวน็อตไม่มีถอดครับ ไม่มีการขยับแบบนี้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดเจน นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็น หนึ่งจุดหก นะครับรหัสนี้บอกเลยว่าทนทานนะครับใช้งานกันยาวๆได้เลยนะบล็อกนี้บอกเลยว่าซ่อมได้ทุกอู่และเครื่องเกียร์เนี่ยทนมากนะครับรหัสเครื่องเกียร์ก็จะเป็นตัว หนึ่ง แซด อาร์ นั่นเองคุณผู้ชมครับ ทนทานจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับใช้งานกัน ยาวๆได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับโฉม Altis โฉมนี้ หนึ่งจุดหก จี จะได้ล้อแม็กที่เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับทั้งหมดเลยนะครับมากับยางไซส์ซีรีส์ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก นั่นเอง นะครับสเปคสวยครับตัวรถนั่งสบายและตัวใหม่แบบนี้นะช่วงล่างเนี่ยเขามีการปรับเซตมาใหม่แล้วนะครับเป็นเหมือนกับ Camry เลยข้อดีเลยก็คือมันจะนุ่มนวลยิ่งขึ้น นั่งสบาย นะครับพอรุ่น Minor Change เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นคาน นี่ครับตัวใหม่จะเป็นปีกนกและแยกอิสระฉะนั้นก็ถือว่าดีมากๆและคันนี้ติดตั้งออปชันนะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดด้านหลังอีกสี่จุดมาให้ครบๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยครับภายในครับ เปิดมานี่เลยนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อย นะครับสีดำนะครับฟิล์มเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับนี่ทิชชู่ยังติดอยู่เลย นะกันเผยอนะครับ มีมาเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้จริงๆนะครับส่วนด้านนี้ครับ นี่เลย นะเบาะภายในสภาพสวยครับ ช่วงลงช่วงล่างดีเดี๋ยวมาดูตอนสตาร์ทรถกัน ชึ่งเดี๋ยวติดครับ นี่เลย เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับไมล์เดิมไมล์แท้ นะครับ เครื่องเสียงวิทยุติดครบปกติเลย นะครับใครหาแบบนี้ไว้ใช้อยู่ก็ติดต่อมานะครับย้ำนะคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาดูกันในของ อ่าตัวสีขาวกันบ้างดีกว่านะครับ สีขาว นี่เลยนะครับสีขาวหล่อมากคุณผู้ชม นะครับทะเบียน แปดหนึ่งแปดห้า นะครับยังไม่ติดจองนะครับกับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะหากใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฟิล์มนะครับเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยเช่นเดียวกันแบบนี้ นะครับและภายในสวยมากครับ ไม่มีฉีกขาดแล้วก็ไม่มีชำรุดนะครับภายในสภาพเนี่ยกริบเลยพวงมาลัย multifunction ด้วย นะครับภายในดำครับดูแลง่ายทำความสะอาดง่าย นะครับใครหาไว้ใช้อยู่นะครับรีบก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนภายในครับแบบนี้เลย สภาพเนี่ยค่อนข้างกริบนะครับหน้าหลังซ้ายขวา สวยเลยครับลงตัวครับกับตัว Toyota Altis นะรุ่นนี้ในฝั่งมาเลเซียเนี่ยโหเขาแต่งกันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม นะครับเขาแต่งแข่งกับ Civic เลยนะครับรถเนี่ยเอาจริงทรงมันสวยนะ ทรงมันสวยนะครับแต่ในไทยเราเนี่ยไม่ค่อยนิยมเอามาทำเอามาแต่งกัน นะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่โดยส่วนตัวผมชอบนะ นะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าใช้เลย นะครับ มีลูกค้านะครับซื้อไปแล้วก็ไปอัปเกรดนะครับเรื่องของตัวช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่นะครับจากทรงให้มันเตี้ยลงหน่อยนะบอกเลยว่ารถสวยมาก หล่อเลยนะครับน่าใช้ นะครับใครสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามานะคันนี้ราคาย้ำให้อีกรอบครับราคาเสนอขายเบาๆครับเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่น อ่า เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับโฉม หนึ่งจุดหก จี นะครับใครสนใจเรียกติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าห้องเครื่องนิดนึง นะครับ ของเราการันตีทุกคันว่าเดิม นะครับน็อตไม่มีถอดนะครับไม่มีขยับและที่สำคัญครับ คุณได้ไมค์ที่เป็นไมค์แท้อย่างแน่นอน confirm นะครับ นี่เลยนะครับนี่คือสภาพครับน็อตครับ ที่มันไม่มีการถอดไม่มีการขยับเลย นี่ครับหน้าหลังซ้ายขวาเดิม standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้ครับคุณลูกค้าได้ไปยังไงก็สบายใจรถคุณเกรด เอ แน่นอนนะครับ แล้วตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเขาจะไม่มีฝาครอบมานะครับไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ย มันไม่มีทำไมไม่มีฝาครอบนู่นนี่นั่นนะครับรถรุ่นนี้เขาไม่มีฝาครอบ นะฮะเขาจะไม่มีฝาปิดมาเพราะว่ารถดีไซน์มาค่อนข้างเตี้ยมันไม่สามารถใส่ตัวฝาครอบตรงนี้ได้นะครับมันติดตัวฝากระโปรงนะครับเขาออกแบบดีไซน์มาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะครับฉะนั้นใครหาหรือใครสนใจอยู่ติดต่อมานะครับคันสุดท้ายนะครับสีดำ นะครับทะเบียนเจ็ดสี่เก้าสี่คุณผู้ชมครับเป็น Altis นะคันนี้ก็เป็นโฉม หนึ่งจุดหก จี เช่นเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นสเปคแบบเดิมๆเลยนะครับปียี่สิบเอ็ด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ถ้าเป็นสเปคเดิมจริงๆต้องเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม ด้านหน้าเนี่ยเรื่องของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยไม่มี นะครับเขาจะเป็นเบ้ามาเฉยๆแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถไปติดตั้งอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับ Shopee ไม่แพงครับคู่หนึ่งพันกว่าบาทนะครับไฟตัดหมอกอัลติสนะครับ ไม่แพง แล้วดูด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ สอง จุดนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้านิดนึงนะครับนี่ห้องเครื่อง คันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ละฮะ อยู่ rate ประมาณนี้ นี่ครับทุกคันครับกล้าเปิดให้ดูแบบนี้ครับน็อตไม่มีการถอดไม่มีการขยับนี่ครับฉะนั้นลูกค้าได้ไปเนี่ยยังไงก็สบายใจอย่างแน่นอนนะครับซ้ายขวาเดิมโรงงานครับปีกเปิดทุกอย่างสมบูรณ์ครับนะกรองเราดูแลให้นะครับ แอร์ โฟร์ รหัสเดิมแน่นอนนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มี modify เดิมโรงงานนะครับหากใครสนใจนะติดต่อเข้ามาปรึกษาได้นะครับอัลติสผมมีนะโฉมใหม่แบบนี้ราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับที่ลงคลิปไปถูกมาก ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับมีให้ยันตัวพิเศษนะครับตัว จี อาร์ ก็มีให้นะครับใครสนใจรุ่นไหนอยู่หรือว่าอยากได้เป็นไฮบริดนะติดต่อหาวุฒิด่วนๆได้เลยสต็อกอัลติสตอนนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคันนะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับวันนี้วุฒินะครับขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆนะครับไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ